กินน้ำกินน้ำหนึ่งถูกอีกแล้ว หนึ่งเจ็ดห้า มาเอาไปเบิ่งมาไปเบิ่งมาหน่อยเอ๊ะเอ๊ะ ไปเบิ่งมาหน่อย
เฮ้ย
ว่าจะว่าไป ใช้ใช้มาหน่อยใช้
มาเอาเร็ว มาเอาเร็วลูกเร็ว มาเอาเร็วพี่เนี่ย
เอา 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 เอา
เอา
เอาไหมเอาไหม
เอาเร็ว
เอาไว้
เอาเร็ว
ยางลงเอา ยางลงเอา
บ่ยังบ่ยัง
ยังยังยังรถ
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้วบ่ อาบน้ำแล้วบ่อีกแล้ว
อาบน้ำแล้วบ่ยัง
โอ้ยพี่
พี่พี่พี่
ขาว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 
ขาวขาวขาว
ขาว
ขาวขาว
ขาวเอ้ย
กัดกัดกันแน่แน่กัดแน่แน่
ขาวเอ้ย
กัดแน่แน่ <laughs> จักกันเดียวเออกัดแน่แน่
ขาวเอ้ย
กัดแน่แน่
ขาวเอ้ย
กัดแน่แน่
ขาวเอ้ย
มันยาน ยานยานว่ะ เดี๋ยวจีไรให้ ไปเลยน้ำปลาด้วนไป โอ้ควรอุดเอาเนี่ย เฮ็ดหนังเนาะ เฮ็ดหนังเนาะ ย่าเฮ็ดได้หยังเนาะ
ต้มขี้เหล็ก
ฮะ
ต้มผักขี้เหล็ก
เจ้าเก็บผักขี้เหล็กมาใส่
โอ้ไปเก็บมาตั้งแต่บ้านแม่พ่อ
โอ้ย ยาเราจะต้มผักขี้เหล็กแกง แกงเที่ยงพอดี
ว้ายควัน
ควันอูดเอาขนาดผักขี้เหล็ก ต้มให้มัน หายขมก่อนพี่น้องต้มสักสองน้ำ โอ้ควันอูดเอาครับ เออ ควัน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 บ่ไหวบ่ไหว
เออ
อืม ไอ้ขาวไอ้ขาว ดำไปใส่ขาวเอ้า นอนอยู่นี่นี่เอง นอนอยู่นี่นี่เอง ดำ ดำ เป็นอะไรล่ะ ฮะ ฮะ ดำ ดำเอ้ย
ว่า
เอาคือเป็นนอนหลับตอนเช้าวะนี่ ดำเอ้ย
ดำดำ
ดำ
เอามันเป็นหยัง ฮะ
<laughs>
คือบ่ตื่น มื้อแล่นสุเช้าแล่นเตะฟุตบอลอยู่
เมียนอน อ่ะ
โอ้ควันไป
เฮ็ดหยังอะปู
ปอกปอกมา
โอ้ เอาบักเขียบ บักเขียบบ่
เอาบ่ได้
ก็จับมันนั่นมันกองลงมาผีเป็นหยัง
มันสิหัก
เดี๋ยวมันก็ไหลลง
โอ้ยบ่ได้ดอก บ่ได้
เราสิเอาบักเขียบพี่น้อง ต้นบักเขียบกับต้นยานางเขาน้ำกัน โอ้ ได้หยังวะ ฮะ
หาเงินมาใช้
นี่หยัง
หามาใส่แม่
เดี๋ยวแกะมึงเนี่ย
เอาเอามายืม้
โอ โอ
เอามา
้
วันที่ไหน
อย่าดันอย่าดัน
ให้หลานไป เบิ่งเห็นแล้ววันนี้ได้ไหม
พ่อใหญ่หลายเจ้าจะบอกข่อยซื้อหลายหลายอันไหนก็ได้ข่อยเจ้าจักว่าข่อยมีเงิน
อย่าดัน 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 โอ้ ผู้ใด
มีแต่สั่งเขาหลายว่าสั่น
เอ่อผู้ใหญ่ใจดี
แต่ช่างมาบ้านก็ไป
เดี๋ยวเปิดเมืองก่อนจังสิฮู้
ก็ไปซื้อน้ำมันนั่นล่ะ
ตกนั่นนั่น
ร้อยหนึ่ง
ก็ได้มาสู่ปัน ทาใดบัดมาขึ้นลูกมาเฮ็ดใด เบิดจะมันมายามไหนเลย
เออ
โอ้ เป็นก้าวครับ
มาเขาก็ลงไปแล้วจี
เอาแบบนี้เขาก็ขี่ใส่หลังก็บ่
เออ
เดี๋ยวเปิดเมืองก่อนพี่น้อง
เราเมีย
สงสัย พี่
เออ
พี่สาวฝากมา
นอนกลางเว้นก็หลับ
ว่าอีหยัง ฝากของเน่ๆละมั้งนี่
กินข้าวง่ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดให้
ไปเพิ่นมา
ไอ้นี่แหละ
ไปนั่งอยู่ตั้ง
เออบ่
เดี๋ยวปนวนเปิดให้
เอ้ยใส่ละ
ของฝากอีหลาบ่
ฝากแน่นี่บ่
ญาติแม่นอยู่ญาติแม่นของ
ขายดีบ่
พี่ พี่โยฝากมาให้เน่ๆอยู่ เฮ้ย ระวัง ญาติแม่น
บอกฟังนะล่ะแม่ไปรูดของมาสั่น
พี่โยฝากมาให้เน่ๆอยู่ ตัวหน่อยก็บ่ฮู้ว่าอีหยัง
จังไรอีหยัง เมืองก็ลูก
มาจะมื้อวานพุ่นบ่ได้เข้ามาบ้าน
มาแต่หมู่บ้านคำคำ
บ่ได้เข้ามาบ้านครับผม
คำคำ
กล้องน้อยๆกล้องหยังมื้อนี่
กล่องอันนั้น
แค่
กล่องถุง
อันนั้นกองถุง
กองอีแค่
ป๊าดกล้องบักข้าวอีหยังกูก็เดี๋ยวว่าสิเต็ม เก่ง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 
อีหยัง
โอ้ยถุงอันนั้นบ่นี่คืออีหยัง
อ่า
โอ้ถุงใส่ ของอยู่ในนี่ มีอย่างแน่แน่นี่
ของเล่นแน่ๆล่ะนะ
โอ้โห
ของเล่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีหยัง
ขอบคุณค่
อีหยัง
ขนม
ะ
บ่แม่น
บ่แม่นกล่องกล่องเพิ่นใส่อาหาร
กล่องใส่
กล่องยัง
กับขมิ้นขาว
จัก อืม
กล่องขนม
ของแน่ๆอันนี้กล่อง
โอ้ อันเดียวกันนั่นล่ะ
กล่อง นี่ของนี่นี่โอ้
ดีเด้อะไรวะเออ
นี่ บ้านบอล
อันนี้ มันเป็นแนวลอยน้ำแน่หน่อยอืม
อืม บ้านบอลบ้านบอล
สีเหลือง อุ้ย
โอ้ชอบไหม
ทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าก่อนทุจ้
สามันสามันที่เดียว
เอ
เ
า
อ
ออ
อันนี้ด้วยอะไรนี่ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาว
อืม
เครื่องกินน่ะ
พี่โยพี่โยแล้วมักฝากขมิ้นขาวมาให้
แมน
ที่ตะหน่อยปลูกอยู่หน้ากับของพี่โย
อันนี้ ขมิ้นขาวเพิ่นเอามา
โอ้ย
อืม
เขาเอาไปปลูก
ยังเสียวไป
โอ
อืม
ใส่ของเขาเอ้ย
้ ก่อย บ่
หึ
อันนี้เพิ่นปอกกันเด้
เออปอกปลูกปอกแล้วปลูกบ่ได้ตอนนั้นเพิ่นฝากมา
ที่มีขาว
ขมิ้นขาวพี่โยเรามาฝากอันนี้ละมา
แต่ แต่ แต่มันบ่ทันปอกมันก็ปลูกได้เนาะ
แมนอันนี้ปอกแล้วมัน
อืม
มีแต่ใส่กิน
กินกับแจ่ว
แก้วหอยดอง
อืม
อะไรนี่เนอะ
กับเวลาเฮาเฮ็ดอันนั้น
อันนี้บ้านบอลเพิ่นฝากของมาให้หลาน
สาน้ำ
สระน้ำแล้วก็ฝาก
นี่นี่
เอ่อแนวแพ็คอาหาร
แนวแพ็คอาหารเข้าตู้เย็นบ่
อืม อืม แพ็คกับข้าวกับน้ำ
เข้าตู้
โอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วกระเป๋านี่
อันนี้
ชอบไหม
สาน้ำเพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่เออ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปสูบอู้หวงหวง
แพง
หวง
เ
เอ
ขอบคุณ
ออ
อ
ค่ะหรือยังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าโย
ค่ะ เออ
เอ
หวง
อ
หวง
หวงเออ
เอามาให้ปูซะเด้อนี่ ให้ปูเด้อนี่เด้อ
หวงหวง
นี่แม่ นี่แม่ให้ปูเด้อ ให้บอนี่เอามาเอามานี่ให้ปู
อันนี้บ่ให้อันนี้แพง
โอ้ยตาย
อันนี้เด้อันนี้ให้ปูเด้อ
โอเคครับก็
ไปใช้เกาไปแต่ว่าแพง
ขอบบุญขอบคุณพี่โย ฝากบ้านบอลมาให้นี่ๆกับ
แพงแน่เหรียญอย่าของ
แพงของเจ้าของ
เนี่ยแพ็ค อาหารกับขมิ้นขาวมาให้
โอ้โอ้โอ้
สีตับ
ไปก่อนครับ
บ่เอาบ่เอา
เอาเอา
สวัสดี
บ่เอา
บ่เอา
ครับ
บ่เอา
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เอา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 
งาหอมซื่อๆ
เอาเอาเออเออเอาเอานี่เอาลูกอ่ะ
อุ้ย ผิดตับละ
อืม
เออ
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 อ่ะ bye bye ก่อนบัด
เออ
bye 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 ค่ะ bye bye
บ๊ายบายเอ้
ทุจ้าแล้วก็
บ๊ายบาย
bye bye
บายบายไว้
อ่ะยิ้มหวาน